สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Aussie Variety นะคะ วันนี้มาพบกับพี่ธนาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องต้องเคลียร์ ใครอยากรู้นะว่าจะเคลียร์เรื่องอะไร ฟังเลยค่ะ ชาวราศีมีนทุกคนนะคะ พี่อยากจะบอกว่า จากคลิปที่พี่ทำขึ้นไปนะคะ ล่าสุดนะคะได้รับการตอบรับจากชาวราศีมีน เป็นที่น่าพอใจมากๆเลยนะคะ ดูได้จากอะไร ดูได้จากคอมเมนต์นะคะ มีการโต้ตอบคอมเมนต์ มีการได้แลกเปลี่ยนความคิด มีการได้ระบายนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่พี่ต้องขอเคลียร์ ขอทำความเข้าใจกับทุกๆคนก่อนที่พี่จะทำคลิปต่อไปนะคะ พี่อยากจะบอกว่า พี่เนี่ยไม่ใช่หมอดูนะ คือแบบว่า คือพี่เข้าใจมากอะคือคนที่กำลังมีความทุกข์นึกออกปะพอมาเจอมาฟังอะไรใครหรือมีสิ่งใดที่ มันโดนใจมันถูกใจมันใช่เนี่ย ก็ เลยแบบว่า อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร คาดหวังแล้วก็ หาที่พึ่งพา คือพี่เนี่ย บอกได้เลยว่าพี่เนี่ยพึ่งได้นะคะสำหรับคนที่ทุกข์ยากพี่กล้าพูดนะคะเพราะว่าพี่ทำมาแล้วและกำลังทำอยู่นะคะ สำหรับชาวราศีมีนด้วยซึ่งพี่ได้บอก ไปแล้วจากท้ายคลิปว่าพี่มีโปรเจกต์ที่จะทำให้ชาวราศีมีนนะคะแต่ด้วยความที่ว่าน้องๆชาวราศีมีนพี่ๆอะไรก็ตามเนี่ยคือความทุกข์อะนึกภาพบอกว่าความทุกข์มันยังมีลุมเล้าอยู่ในอกมันยังไม่ได้ถูกการจัดการไปก็เลย อาจพอฟังคลิปพี่อาจจะคิดว่าพี่เป็นหมอดูพี่อาจจะช่วยได้อะไรเงี้ยเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยพี่พูดถึงโชคชะตา กับชาวราศีมีน คือพี่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าโชคชะตาเนี่ย พี่เชื่อในโชคชะตาที่ลิขิตชีวิตพี่แต่ไม่ได้หมายความว่าพี่จะนั่งงอมืองอเท้ารอคอยแต่โชคชะตา นึกภาพออกปะคะ แต่ในของความหมายของพี่คือ พี่อยากจะบอกว่าต่อให้พี่เนี่ยต่อสู้ดิ้นรนเก่งกาจมีความสามารถฉลาดเฉลียวมากแค่ไหนถ้าดวงชะตาไม่พาไปไม่นำพาไปเนี่ยพี่ก็ไม่เคยไปถึงฝั่งฝันแต่เวลาที่พี่เนี่ย คาม นะแล้วก็เข้าใจกับชีวิตนะคะแล้วก็ดำเนินชีวิตไปนะคะ วันหนึ่งโชคชะตามันก็นำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่ก็เลยสรุปว่าในชีวิตพี่เนี่ย โชคชะตาเนี่ยเป็นตัวกำหนดชีวิตพี่จริงๆแต่ไม่ได้หมายความว่าพี่มานั่งรอคอยโชคชะตาแล้วไม่ได้ทำอะไรอันนี้ไม่ใช่นะคะคนละความหมายคนละวัตถุประสงค์แล้วบอกว่าเวลาพี่อ่านพี่เป็นคนที่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวพี่เองนะคะ พี่อยากจะบอกว่าพี่เข้าใจนะคะคนน้องๆพี่ๆที่มีความทุกข์คืออ่านคอมเมนต์แล้วมีความรู้สึกว่า แบบอยากจะกระโดดลงไปช่วยเดี๋ยวนี้ถ้าช่วยได้อะไรเงี้ยถ้าพี่อยู่เมืองไทยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นภาพมากกว่านี้นะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะอย่างที่บอกนะคะตามติดกันไปนะคะรับรองราศีมีนนะคะมีโปรเจกต์ให้ราศีมีนชาวราศีมีนแน่นอนนะคะ แต่สิ่งที่จะต้องเคลียร์อย่างด่วนคือ พี่ไม่ใช่หมอดู นะคะพี่ไม่สามารถดูได้ดูทำนายดวงชะตาน้องๆที่กำลังมีความทุกข์ได้นะคะ ถึงแม้ว่าพี่จะสนใจศาสตร์นี้ก็ตาม แต่ว่าพี่ไม่ใช่หมอดูนะคะพี่ดูดวงไม่ได้นะคะ แต่ว่าพี่เนี่ยทำคลิปมาเนี่ยเพื่อมาสร้าง แรงบันดาลใจนะคะมาแชร์ประสบการณ์นะคะและมาช่วยชาวราศีมีน อันนี้เรามาเคลียร์ความเข้าใจกันก่อนนะคะ สิ่งที่พี่เนี่ย เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่ทำคลิป ให้กับชาวราศีมีนโดยเฉพาะคือ มีอยู่วันหนึ่ง พี่บอกไปแล้วว่าพี่ไปดูคลิปอาจารย์ลักษณ์ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยมันโดนหัวใจโดนชีวิตที่กำลังสะบักสะบอมอยู่แล้วท่านได้ทายเนี่ย เฮ้ยมันเป็นทั้งแฟกต์ ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตพี่มันเป็น แรงบันดาลใจ ให้กับชีวิตเรา มันเป็นกำลังใจให้กับชีวิตพี่ พี่ก็เลยเอาทำคลิปนั้นเนี่ยแคปคลิปนั้นขึ้นมาเพื่อที่อยากจะกระจายออกไปให้ชาวราศีมีนใครที่ยังไม่ได้ดูคำทำนายนี้ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจแรงขับเคลื่อนชีวิตให้สู้ต่อไปพี่ก็เลยทำคลิปนั้นขึ้นมาแล้วพี่เป็นคนที่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ คือคลิปนั้นนี่เป็นอะไรที่แบบว่า อ่านแล้วยิ่งอ่านแล้วยิ่งเศร้า ยิ่งอ่านแล้วมีความรู้สึกว่าเห็นใจ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันตัวฉันนี่หว่าเฮ้ยนี่มันแบบ ฉันไม่ได้แบบเจอคนเดียว มันมีคนที่ทุกข์ใจ มากกว่าฉันจนไล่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 อ่านไปเจอคลิปหนึ่ง น้องเขาเขียนมาบอกว่า เขากำลังจะคิดฆ่าตัวตายพี่แม่ง คือแบบ คือพี่เนี่ยพอพูดอย่างนี้ปุ๊บพี่ไม่มีความคิดเลยว่าเขานี่แบบดราม่าหรือแกล้งหรืออะไรทั้งสิ้นคือเขาบอกเขาเนี่ยเกิดราศีมีน เขาเจอเขาไม่บอกพี่ว่าในรายละเอียดว่าเขาเจออะไรบ้างแต่เขาบอกว่า สิ่งที่เขาเจอ เขาไม่ไหวแล้วเขากำลังจะฆ่าตัวตายพี่แม่งเฮ้ย คือไม่ได้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งพี่ก็เลย ตอบคอมเมนต์รีบตอบคอมเมนต์เข้าไปเลยบอกว่า น้องหยุด สิ่งแรกที่จะต้องทำก่อนเลยคือหยุดความคิดนี้เดี๋ยวนี้ ความที่สองคือน้องไม่ได้ทุกคนเดียวพี่ก็เป็นเหมือนกันและพี่เชื่อว่าราศีมีนทุกๆคน หลายๆคนก็เจอเหมือนกัน และสามเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ชีวิตเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเขายังมีพี่เนี่ยที่เป็นแบบกำลังใจให้เขาและยินดีที่จะช่วยเขา อย่าสิ่งแรกพี่ขอ บุญกุศลที่พี่ทำขอให้นำพาให้เปลี่ยนใจเขา คือพี่เข้าใจว่ามันคงแบบแม่งหมดสิ้นหนทางอ่ะคือพี่ไม่เข้าใจอ่ะเพราะอะไรเพราะพี่ไม่อยู่ตรงจุดนั้น คือจุดตรงนั้นเขาคงไม่มีทางไปเขาคงไม่มีใครเขาคงไม่มีอะไรอ่ะถึงเข้ามาดูคลิปอาจารย์ลักษณ์เพื่อ หาสิ่งที่มัน motivation ความรู้สึกเขาแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะฆ่าตัวตายพี่แม่ง ทำทุกอย่างคุยทุกอย่างให้ดีที่สุด ตอบเข้าไปใต้คอมเมนต์นั้นแล้วเขาก็หายไปพี่ยังนึกกังวลใจแล้วพี่ก็มีหลังจากตรงนั้นปุ๊บเนี่ย มันจึงเป็นที่มาที่ทำให้พี่ สร้าง เขาเรียกอะไรอะกลุ่มไลน์ ที่เกี่ยวกับมีนคลับขึ้นมาซึ่งอยากจะให้คนที่ชาวราศีมีนเข้ามาแชร์ความรู้สึกไม่สบายใจมีอะไรมาเช็ค ดูซิว่าดวงตอนนี้เป็นยังไงคือเป็นกลุ่มไลน์แต่มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าในบางคนบางความจำเป็นเขาก็อาจจะต้องแบบ ใช้ตรงนั้นเป็นที่ทำมาหากินอะไรเงี้ยซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์พี่ก็เลยปิดกลุ่มไลน์นั้นไปนะคะแล้วด้วยความที่พี่นี่เองเนี่ยก็มีเรื่องที่จะต้องทำวุ่นวายมากมายก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรเอางี้มาทำคลิปขึ้น YouTube นี่แหละใครอยากตามพี่ใครรู้สึกว่าสิ่งที่พี่พูดเนี่ย มันใช่และอยากได้อะไรจากพี่ไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำแนะนำ motivation ความคิดเห็นและความช่วยเหลือก็ตามมาเอาจาก YouTube นี่แหละนะแล้วก็ทิ้งในคอมเมนต์ไว้เพราะพี่เข้ามาตอบตลอดนี่คือที่มาที่ไปของว่าทำไมพี่ถึงทำ ในสิ่งที่เป็นคลิปของราศีมีนขึ้นมาเพราะพี่คิดว่าเฮ้ยใน คำช่วยเหลือของเราคำพูดของเราการดึงสติและ สิ่งดีๆที่เราเอาขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะดึงความรู้สึกของคนให้กลับมาได้ไม่คิดสั้นไม่คิดที่จะทำร้ายตัวเองทำร้ายชีวิตของตัวเองพี่อยากจะบอกว่า ความทุกข์มันก็ไม่นานสุขก็ไม่นาน นะ ความสิ่งที่มันไม่ดีมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ออกไป แต่ว่าในบางคนมันอาจจะเจอในช่วงระยะเวลาที่ จิตใจสภาวะรอบกาย มันไม่พร้อม เพราะมันอาจจะเจอติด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 กันไม่มีช่วงเบรกช่วงพักช่วงคั่นพี่เข้าใจนะพี่ก็เลยนี่แหละคือที่มาที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่มาช่วยคนที่เป็นราศีมีน มาคุยมาพูดมาคุยมาเป็นกำลังใจและมาเป็นผู้ให้ให้กับชาวราศีมีนซึ่งคำว่าเป็นผู้ให้เนี่ย ถ้าใครตามพี่มาจาก Bright and Boon Fan Club นะคะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะคะเข้าไปดูว่าพี่เป็นใครอะไรไงแล้วพี่ทำอะไรให้กับคนบ้างตลอดระยะเวลา5ปีที่ผ่านมานะคะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นซึ่งพี่ทำมานานแล้วซึ่งน้องที่อยู่ในราศีที่อยู่ในคลับที่เป็นราศีมีนด้วยกันเขาจะรู้จักพี่ดีนะคะแล้วเขาก็ตามพี่มาอยู่ตรงที่ YouTube นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเคลียร์กันก่อนก่อนที่ใครจะตัดสินใจตามพี่ต้องมีความเข้าใจก่อนว่าพี่คือใครพี่เป็นอะไรและพี่มาทำอะไรที่นี่นะคะถ้าคุณชอบถูกใจใช่เลยผู้หญิงคนนี้ตามมาเลย นะคะบอกเลยว่าคุณไม่มีเสีย มีแต่ได้อาจจะเสียเวลาที่ต้องฟังแต่การฟังรับรองไม่เสียเวลาแน่นอนคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีสาระแต่เราต้องเคลียร์คัดกันให้ชัดเจนนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่พี่จะต้องเคลียร์สิ่งไหนที่พี่จะพูดไป นะคะพี่บอกเลยว่า ยูต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะพี่พูดทั้งหมดเล่าทั้งหมดอ้างอิงทั้งหมดจากชีวิตพี่ชาวคนราศีมีนจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากชีวิตจริงของพี่ไม่ได้ตอแหลไม่ได้โกหกไม่ได้ดราม่ามันเกิดขึ้นจริงนะคะพี่ก็เอามาบอกมาเล่าถ้ามันโดนใจใครคุณก็ตามมา แต่ถ้ามันไม่ใช่คุณไม่เห็นด้วย เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้พี่เคารพในความทุกๆความคิดเห็นทุกๆคนมีสิทธิ์คิดต่างมีสิทธิ์เห็นต่างนะคะเราเคารพความคิดซึ่งกันและกันและเรามาแชร์กันให้โลกนี้สวยงามและให้ชาวราศีมีน มี motivate ชีวิต เดินหน้าไปสู่วันที่เป็นวันของคุณนี่คือวัตถุประสงค์ของพี่นะคะนี่คือสิ่งที่พี่ตอบคำถามว่าทำไมพี่ถึงมาทำ คลิปให้กับคนราศีมีนนะคะและ ขอทิ้งท้ายนะคะขอทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าเกิดใครที่ท้อแท้ใครที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะทักแชทตรงเคาะมาหลังบ้านพี่ได้เลยนะคะพี่ตอบทุกแชทนะคะพี่ช่วยได้พี่ช่วยทันทีเพราะพี่มีเลขาอยู่ที่เมืองไทย นะคะเพราะฉะนั้น คุณ ย้ำคุณไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปนะคะคุณมาเจอพี่คุณไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วคุณมีคนแชร์ความรู้สึกแล้วนะคะชอบก็ตามมานะคะแล้วคลิปหน้ามาเจอกันมาคุยกันว่า4 ปี 5 ปีที่ผ่านมา พี่เจออะไรมาบ้าง นะถ้าคุณฟังแล้ว พี่บอกได้เลย ไม่ใช่คุณคนเดียว ที่เจอชีวิต สะบักสะบอมได้ขนาดนี้แล้วพบกันคลิปหน้านะคะวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากแชร์ไปด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามกันพบเจอกันใหม่คลิปหน้าขอเป็นกำลังใจให้มีนทุกๆคนที่กำลังทุกข์อยู่และยังไม่ได้สิ่งที่คุณสมความปรารถนาขอให้คุณได้ให้เร็วที่สุดได้วันนี้พรุ่งนี้ได้เดี๋ยวนี้เลยยิ่งดีนะคะขอเป็นกำลังใจให้ขอพระคุ้มครองค่ะชาวราศีมีนทุกคนยังไงแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ